สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
วันนี้อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการบริหาร YLG Bullion International ครับสวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธ์ค่ะ
ชนพันหกร้อยสามสิบไม่ผ่านย่อลงมาเลยนะครับคุณพวัน
ค่ะตรงนี้เนี่ย ถูกปรับมาเป็นแนวรับของ moving average ที่ สองร้อย วัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นแนวต้านใหญ่อะนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งถ้าอาจจะมีการกลับไปเทสที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าสามารถผ่านขึ้นไปได้เนี่ย แนวต้านต่อไปคือ สี่สิบสอง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง แต่เราก็มองว่าโอกาสที่จะปรับตัวลงก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นสองจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ ซึ่งดิฉันถ้าถามดิฉันดิฉันก็แนะนำให้นักลงทุนเทขายลงมาก่อน
ครับ
แล้วก็รอลงมาช้อนซื้อเชื่อว่าจะกลับมาตรงแถว พันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วน่าจะมีการ error ลงหลุดมาแถว พันห้าร้อยเก้าสิบ กว่าหรือ แปดสิบ กว่า ตรงสองจุดนี้ก็เป็นจุดที่เข้าซื้อ ทีนี้ช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการขึ้นก็ไม่แรงลงก็ไม่แรงเนื่องจาก hedge fund รายยังไม่ได้เข้ามานะคะ
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเหมือน physical ก็คืออาจจะมีการซื้อจำนวนมากๆของทางซีกยุโรปไปของซีกจีนกับอินเดีย แล้วก็อาจจะพอถึงจุดที่สามารถทำกำไรก็มีการ take มาก่อนพฤติกรรมช่วงนี้ก็น่าจะเหมือนกับเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมาคือพอสิ้นสุดมกราแล้วเอ่อ
ครับ
hedge fund รายใหญ่ถึงจะกลับเข้ามาก็จะมีการปรับตัวขึ้นอย่างค่อนข้างรวดเร็ว นักลงทุนสามารถสังเกตได้จาก
อืม
Spider Gold ว่าช่วงนี้ มีแต่เทขายยังไม่มีการเข้าซื้อเลย อันนี้เป็นจุดที่น่าจับตามองค่ะ
ถ้าอย่างนี้ ช่วงนี้เรารอสัญญาณของ Spider Gold Fund ด้วยแล้วก็รอให้ทองปรับฐานลงมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปซื้อเหรอครับคุณพวัน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือถ้าทองวันนี้กลับขึ้นไปพันหกร้อยสามสิบก็เป็นจุดที่น่าจะทำทำเอ่อทำเอ่อกำไรระยะสั้นมาก่อนนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วปัจจัยที่น่าจะจับตามองของวันนี้ก็คือวันนี้ตอนเย็นเนี่ยของเอ่อทางซีกฝรั่งเศสกับเยอรมันจะมีการประชุมกันเรื่องการปรับอัตราดอกเบี้ยหรือนโยบายที่จะมีการเอ่อผ่อนปลนเกี่ยวกับเอาเงินเข้ามาในระบบเนี่ยเพราะฉะนั้นปัจจัยอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองและส่วนวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีการประชุมของ
อืม
อี ซี บีซึ่งจะมีนโยบายการเงินเข้ามาอันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญสำหรับนักลงทุนที่จะต้องจับตามองอะค่ะ
ครับ ครับผมโอกาสจะขึ้นหรือลงมากกว่ากันในสัปดาห์นี้ครับจากสองประเด็นที่ให้จับตา
เชื่อว่าอยู่ในกรอบยังแคบอยู่จนกว่าจะมีทรายอื่นที่เข้ามาอย่างทางอิหร่านเรื่องการปิดช่องแคบเนี่ยเอ่อถ้าเอ่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ได้รุนแรงก็อาจจะรักษาระดับอยู่เท่านี้
ครับ
แต่ถ้าเอ่อมีผลอะไรที่รุนแรงมากกว่านี้ เพราะว่าจะเห็นได้เลยว่า correlation ของทองคำกับยูโรเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมันแยกออกจากกันแล้วทองคำกลับมาเกาะน้ำมันอีกครั้งหนึ่งจะเห็นได้ว่า correlation ระหว่างทองคำกับน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
ครับ
มีปัจจัยอะไรที่เป็น negative กับน้ำมันขึ้นมา และทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้น ทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นค่ะ
อืม ครับผม เอ๊ะคุณพวันครับ เมื่อสักครู่คุณพวันบอกว่าให้เรารอสัญญาณ hedge fund ด้วย ซึ่งปกติแล้วหลังกุมหลังมกราเขาจะกลับเข้ามาซื้อ แล้วทองอาจจะขึ้นแรง
ค่ะ
นั่นแปลว่าโอกาสที่ทองย่อลงมานี่ยังเป็นจังหวะให้ซื้ออย่างเดียวเลย
ก็ก็น่าจะเป็นจุดที่คาดทยอยสะสมอย่างที่บอกก็คือว่าเราได้เห็นจากการประเมินของหลายๆค่ายหลายๆค่ายทั่วโลกนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เจ พี Morgan หรือทางทางเอ่อนักเอ่อ hedge fund รายใหญ่เนี่ยที่เขามีการประเมินกันเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ประเมินแนวต้านอยู่ประมาณสักพันเก้าร้อยพันเอ่อหรือสองพัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนั้นก็ถือว่าค่อนข้างสูงค่อนข้างห่างจากจุดที่เรายืนอยู่เกือบสี่ร้อย
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วแนวแนวรับโดยส่วนใหญ่ก็ประเมินไว้ไม่ค่อยต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถามถามดิฉันยังไงก็ยังเป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสมค่ะ
ครับผม ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ คุณพวันครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ ติดตามกลยุทธ์แบบรายวันได้นะครับกับ YLG นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าของ YLG เนี่ยได้บทวิเคราะห์กันวันหนึ่งถึงสามรอบด้วยกันนะครับ วันนี้แนวรับแรกให้ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ แต่คุณพวันบอกว่าอาจจะมี error เหมือนกัน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บวกลบยังเป็นจังหวะให้ซื้อลงทุนได้นะครับ หรืออาจจะเป็น